สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ On the League Ultimate ใน EP ที่ 15 แล้วนะครับ ในวีคที่แล้วผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าพูดผิด โอเค ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้อยู่กับผม Personate ครับ
สวัสดีครับผม oputo ครับ
โอเค ในวันนี้ก็จะไม่ได้มีพูดถึงแมตช์ที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าวีคที่ผ่านมามันหยุดนะครับ ไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้น การแข่งขันรอบต่อไปก็จะเป็นเริ่มในวีคที่จะถึงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มีเรื่องมาพูดถึงกันนะครับ อย่างแรกก็คือเรามาดู patch 1.61 นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมปัจจุบันเนาะ คือลีกเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ patch นี้นะครับในการแข่ง stage ที่ผ่านมา จะเป็นการใช้ patch เนี้ยครั้งแรกนะครับใน stage ต่อไปก็คือ week นี้แหละจะเริ่มใช้ละ เป็น patch nerf hitscan นะครับ โดยภาพรวมเนาะให้ยิง damage เบาลงในระยะที่ไกลก็คือเรื่องของ fall off damage นั่นเอง แล้วก็มี ulti D.Va นิดหน่อยนะครับ อันนี้ปรับนิดๆหน่อยๆของ D.Va เนาะ พี่พุทธมีความเห็นว่ายังไงบ้างไหมสำหรับ patch นี้ ทีมไหนจะเก่งขึ้นยังไงบ้างไหม
มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่มากพอครับมันส่วนตัวคิดว่า Hitscan ยังเป็นตัวละครที่เก่งกว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ยังไงยังไงคนก็ทีมที่เก่งจริงๆอ่ะก็ยังเล่นพวก Tracer อะไรอยู่เหมือนเดิม ผมไม่คิดว่าการ nerf Hitscan มันส่งผลกับเกมอะไรขนาดนั้น แล้วก็การ nerf D.Va มันเป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างพูดกันแบบรุนแรงรุนแรงหน่อยก็คือค่อนข้างไร้สาระมากๆกับ D.Va ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมัน nonsense อ่ะ มันไม่ค่อย make sense อ่ะนะครับ โดยเฉพาะตัวหุ่นทับนะครับ ประมาณนี้ครับผม
ก็คือทรงแล้ว hitscan ก็คงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ คงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากมายเนาะ
ใช่ครับ
โอเค นั่นคือเรื่องของ patch นะครับ มาส่วนต่อไปก็คือใน stage ที่แล้วที่เป็น Summer Showdown มันจะไม่มีฮีโร่แบนใช่ไหมครับ พอมาใน stage นี้ที่เป็น Countdown Cup เนี่ย จะนำฮีโร่แบนกลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ คือมันจะเป็นแบน stage หนึ่งแล้วก็เว้นไม่แบน stage หนึ่งประมาณนั้นนะ ทีนี้สำหรับ stage นี้เนี่ยตัวที่แบนก็จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ เป็น DPS 2 ตัว แท้ง1 ตัว แล้วก็ Support 1 ตัวนะครับ DPS ที่โดนแบนนะครับ Echo แล้วก็ Ashe ส่วนแท้งเนี่ยจะเป็น Sigma แล้วก็ Support เป็น Lucio นั่นเอง อันนี้พี่บุ๊ทมีความเห็นว่ายังไงบ้างไหม
ส่วนตัวมองว่าทีมที่เล่น tempo หนึ่งอะครับ พวกแบบ ดาลัสอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างนะ ทีมที่ใช้ลูเซลเยอะๆอะจะค่อนข้างมีปัญหาละ
ครับ
เพราะว่าลูเซลมันหายไป
อืม
คือมั่นใจได้เลยว่าสัปดาห์นี้โอกาสที่จะเห็นไลฮาร์ดเนี่ยน้อยมาก
อืม
คือถ้าจะเล่นไลฮาร์ดก็คือเป็นไลฮาร์ดที่เอามาตั้งโล่เฉยๆอะ
ครับ
ไม่ใช่ไลฮาร์ดรูปแบบปกติ
ไล่หวด
ใช่ที่แบบ สร้างพื้นที่กินพื้นที่แล้วก็ไล่หวดนะครับ
อืม
ก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนะ ไม่เห็นเซเมนท่าแน่นอนครับ
อืม
แค่ซิกมาหายไปก็ว่าหนักแล้ว ลูเซโอหายไปด้วย
Lucio หายด้วยครับ
ใช่ครับ มันส่งผลหนักนะ ในด้านของตัวละคร ประเภท ที่ทำให้ตัวละครอยู่ใกล้ๆเล่นได้ง่าย
อืม
ทีนี้ คำถามคือ meta มันจะเทไปทางไหน อย่าง Echo ก็โดนแบน Ashe ก็โดนแบน ถูกไหมครับ
ครับ
เอาจริงๆแล้วการหายไปของ Echo แล้วก็การ nerf hitscan ในสัปดาห์นี้บวกกับ Ashe ที่หายไป Lucio ก็หายไปด้วย ผมว่าเราอาจจะได้เห็นฟาร่าในสัปดาห์นี้มากกว่าปกติ
เออ
จริงในช่วงเพย์ออฟที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าทีมใหญ่ๆเล่นฟาร่ากันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ดราก้อน
อืม
หรือเฉิงตูฮันเตอร์สนะครับ
ครับ
แต่ก็ เล่นได้แค่บางด่านเท่านั้น ทีนี้การหายไปของลูซิโอเนี่ยผมคิดว่า ฟาร่าน่าจะมานะ เพราะว่าโดยปกติแล้วใน Overwatch League เนี่ยเขาจะใช้ลูซิโอเป็นตัวเร่งจังหวะนะครับ เพื่อทำให้ตัวของฟาร่าเนี่ยไม่มีช่องว่างในการเล่น เราไม่ได้เห็นมอยล่าแน่นอน เราไม่ได้เห็นซิมแน่นอน
อืม
โอลิซ่าไม่ชัวร์ว่าจะได้เห็นไหม แต่ผมคิดว่า สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่แท้งจะเทไปทางด้านวินสันกับเลกกิ้งบอลหนักมาก ส่วน off tank ก็ ไม่มีอะไร ยุ่งยากก็ไม่ซาเลียก็ดีว่าอียู่แล้ว
<chuckles> ก็ด ว่าครับ2ตัว
แท้งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมี choice ให้เล่นมากเท่า2ตัวนี้แล้ว เพราะว่า ลูเซโอหายไปไลฮัทก็ไม่น่าเล่น ซิกมาหายไปโอลิซ่าก็ไม่น่าเล่น
อืม
มันก็เลยเกิดคำถามว่า ฮีโร่ ban ในครั้งนี้เนี่ย มันดีแล้วหรือเปล่า
อืม
มันเทไปด้านทีมใดทีมหนึ่งหรือเปล่า เพราะเอาตรงๆนะ
อือฮึ
ฮีโร่ ban ในครั้งนี้เนี่ย ทีมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือทีมฝั่งตะวันตก หรือฝั่ง West เพราะเราจะสังเกตเห็นว่าสถิติการเล่นซิกมาไม่ได้มาจากฝั่ง East นะ
อืม
ลูซิโอด้วย แต่มาจากฝั่ง West หมดเลย
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างฮูซันเอาลอ นี้แน่นอนคือแบบ ไม่ได้เล่นในที่ไม่ได้เล่นในสิ่งที่ตัวเองถนัดแน่นอนในสัปดาห์นี้ อะไรอีกอะ แอตแลนตาอะไรเงี้ยคือแบบ
แอตแลนตา <chuckles>
มันมีหลายๆทีมที่แบบเล่นสไตล์เนี้ย สไตล์แบบค่อยๆเดินไปด้วยกัน กอดกลุ่มไปด้วยกัน สัปดาห์นี้เราจะไม่ได้เห็นแล้ว
อืม
รูปแบบนั้นนะครับ เราจะได้เห็นรูปแบบ น่าจะเป็น dive ไม่ก็ คิดว่าจะเป็น dive กับ Pharah ซะมากกว่า นะครับ
ครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับฝั่ง East ก็คงอย่างที่พี่พูดว่าอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเยอะ
ใช่ครับ คิดว่าไม่มีผลเลย
เออเพราะ East ก็ คงไม่ค่อยเล่นอะไรทำนองนี้กันเท่าไหร่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเซตแผนที่นะครับ อันนี้เนี่ยมันมีอยู่ 4 ประเภทแผนที่เนาะสำหรับใครที่นึกไม่ออกก็จะมี Control Point มีอยู่ 5 แผนที่ด้วยกันนะครับ Ilios Oasis Busan Nepal แล้วก็หลี่จาง ส่วนของ Escort นี่จะเอามาอีก 3 ประเภท คือเอามาอย่างละ 3 map ด้วยกัน Escort ก็จะมี Havana Route 66 นะครับ Rialto Hybrid มี Blizzard World Numbani แล้วก็ Kings Row ส่วน Assault จะเป็น Temple of Anubis Hanamura แล้วก็ Volskaya นะครับ อันนี้พี่พูดคิดว่ามันจะมีผลมากไหม ต่อแบบทีมใดทีมหนึ่ง ไม่ขนาดนั้นไหม
เดี๋ยว สังเกตตามแป๊บนึงนะ
อืม
Assault เหมือนเดิม
เออซ้อมเหมือนเดิม
มีไฮบริดที่เปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อย
ครับ
Havana Route 66 เดี๋ยวนะ Control Point อยู่ทุกด่าน
อืม
ส่วนตัวคิดว่า map ประมาณเนี้ยค่อนข้างโอเค ยกเว้นตัวของด่านประเภทไฮบริด
อืม
ที่มันจะมีบางทีมที่เล่น Dive ไม่เก่งเนี่ย จะเหนื่อย
ครับ
โดยเฉพาะนุมบานี
ดัมบานีอืม
ใช่ครับ เพราะมันเป็นด่านที่ต้องเล่นแบบ แยกกันเล่นพอสมควร
ครับ
แล้วก็ใช้ Dive
อืม
ส่วน Havana เนี่ย ผมคิดว่า Havana ใน stage นี้น่าจะน่าเบื่อนะ
<chuckles>
หนึ่งคือไม่มี Lucio ไม่มีซิมแน่นอน อะไรเงี้ย
อืม
Sigma หายไป เราอาจจะได้เห็น Havana ในเวอร์ชัน Dive ทั้งๆที่ปกติแล้ว Havana จะไม่ใช่เป็นด่านที่แบบ ไม่มีใครเล่น Dive อยู่แล้วอะ
อืม
แต่รอบนี้จะมาใหม่ มาแปลกมาก
ครับ
คิดว่า ที่เหลือก็ไม่ต่างจากเดิมมากครับ คิดว่ารูปแบบก็เป็นรูปแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรพลิกแพลงมาก นอกจากด่านที่ผมพูดไป
อืม อ่ะแล้วอย่างถามพี่พูดเพิ่มนิดนึงอย่างฮานามุระนี่ซิมมันจะยังพอไหวไหมยังพอ work ไหม
ไม่มี Lucio อ่ะ
<chuckles>
ไม่มี Sigma ด้วย
เออ
แล้วต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าเราจะเห็นซิมใน stage นี้ มันต้องเป็นซิมที่เป็น Reinhardt Orisa
อืม
ซึ่ง Reinhardt Orisa ที่ไม่มี Lucio
ก็ง่อย
ซิมมันจะเดินยังไงอะ
ครับ
เหมยมันจะเดินยังไง ถูกไหมล่ะ
อืม
คือจะบอกว่า teleport ไปแล้วก็ไปเล่น แต่ว่าถ้าศัตรูเขาไวมากๆ มันก็ไม่ มันขาตายเกินไปครับ แต่คิดว่าเล่นได้ไหม
อืม
มันต้องมีทีมที่เล่น เพียงแต่ว่าจะเป็นทีมไหนแค่นั้นเอง
อืม
คือรูปแบบมันจะกลายเป็นรูปแบบช้าไปเลยสัปดาห์นี้ ถ้าเกิดทีมนั้นไม่คิดจะฝึก dive เลยนะ
อืม
เขาจะยอมผันตัวเองไปเล่นแบบตีบิกิตคือเล่นอะไรที่มันแบบ เน้นไม่ให้ DPS ตายอ่ะ เน้น protect DPS อะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะ เราก็เห็นมาแล้วว่าแอตแลนตาก็เคยทำแบบนั้นมาแล้ว แล้วก็แพ้ยับเลย
ไม่ไหว
อืม
โอเค อันนั้นก็เป็นเรื่องของเซตแผนที่นะครับที่จะมาในการแข่ง Stage Countdown Cup เนาะทีนี้มาเรื่องของ prediction กันบ้างวันนี้ไปเร็วนิดนึง <laughs> เพราะว่าไม่มีพูดถึงแมตช์ที่แล้วแล้วมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับก่อนจะไป predict match ที่จะแข่งกันใน week นี้เรามาสรุปผลการทายในรอบ Playoff Summer Showdown กันนิดนึงนะครับ โอเคนี่ครับตาม insert ที่ขึ้นเลยเนาะ ก็ อย่างที่รู้กันอย่างที่คุยกันไปว่าผิดคาดตั้งแต่แมตช์แรกนะครับที่เฉิงตูมาชนะดัลลัสได้แบบงงๆนะฮะส่วนของเซี่ยงไฮ้นี่ก็ตามคาดเนาะว่าเซี่ยงไฮ้ก็ได้ไป แต่ทีนี้มันก็จะอย่างที่เห็นนั่นแหละครับว่าดัลลัสก็เลยผิดผิดผิดยาวเลย <laughs> นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ตามนั้นนะครับผลก็ค่อนข้างผิดจากที่คาดพอสมควรเลย โอเคจบกันไปในส่วนของ Summer Showdown นะครับ Recap Prediction กันไปทีนี้มาในส่วนของ Prediction ของการแข่งที่จะถึงในสัปดาห์นี้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกก่อนละกันนะครับวันที่31กรกฎาคมเลือกเป็น เอาสัก2คู่แล้วกันนะเอาเป็นฮูสตันนะครับกับวอชิงตันอันนี้คู่นี้พี่พุทธคิดว่ายังไง
ฮูสตันกับวอชิงตันนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าฮูสตันน่าจะทำได้ดีกว่าในสัปดาห์แรก เพราะว่าวอชิงตันเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องเขา หาตัวตนของตัวเองไม่ค่อยเจอ คือหาตัวตนของตัวเองค่อนข้างช้าในแต่ละ stage
อืม
ถ้าเทียบกับฮูสตันที่ฮูสตันมักจะ เปิดตัวได้ค่อนข้างรุนแรง
แล้วผ่อนปลาย
แล้วค่อยผ่อนปลาย
ครับ
เป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
คู่นี้ผมให้ฮูสตันชนะ ด้วยสกอร์ 3-2
อืม
ผมคิดว่าสูสี
อืม
ตรงที่ว่าถึงแม้ว่าวอชิงตันอาจจะยังหาตัวเองไม่เจอ แต่ผมคิดว่า stage นี้เป็น stage ที่ฮูสตันค่อนข้างลำบาก เพราะว่า 1 ลูซิโอโดนแบน
ครับ
เป็นตัวถนัดของจูบี้ แล้วก็ 2 คือซิกมาที่เป็นหนึ่งใน ตัวละครที่มี Impact กับฮูสตันมาตั้งแต่ stage 1 ยัน stage ล่าสุดเนี่ย หายไปผมรู้สึกว่า บทบาทของพิกกี้มันจะน้อยลง แล้วก็ไหนจะดันเต้โดนแบน แอคโคด้วย
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าฮูสตัน ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงใน stage นี้ว่าอาจจะไม่ชนะใครเลย ด้วยซ้ำในความรู้สึกผม
อืม อืม
ผมก็เลยเดาไปว่า 3-2 ฮูสตันชนะ
ครับ โอเค มาคู่ที่2กันนะครับ อยู่ในวันเดียวกันเนาะอันนี้มาของฝั่ง East บ้างนะครับ เป็นคู่ของ Philadelphia Fusion เจอกับเซี่ยงไฮ้ดราก้อน อันนี้ยังไงดี
Philadelphia Fusion เจอกับเซี่ยงไฮ้ดราก้อนเหรอ ส่วนตัวคิดว่าเซี่ยงไฮ้น่าจะชนะง่ายๆเลยนะ
อืม
แต่เราคาดหวังให้แมตช์เนี่ยเป็นแมตช์ที่ สนุกอะ ดูแล้วรู้สึกว่าทีมใหญ่มันเจอทีมใหญ่อะ ขอสักหน่อยขอเต็มที่หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทายไว้ว่าเซี่ยงไฮ้ดราก้อนชนะ 3-2
ครับ
แต่ในความเป็นจริงลึกๆแล้วไม่ 3-0 ก็ 3-1
<chuckles> เออไม่รู้ฟิลลี่จะยังไง
เราคิดว่า เพราะว่า ใช่เพราะไม่ต้องบอกกันตามตรงว่าเซี่ยงไฮ้มันเป็นทีมที่แบบอีกระดับไปแล้วอ่ะของฝั่ง แปซิฟิก หรือฝั่ง
อืม
ตะวันออก
ฝั่ง East ครับ
ใช่ฝั่ง East คือผมอยากให้ทีมฝั่ง East ผลักดันตัวเองมาให้สูงขึ้นกว่าเดิมหน่อยอ่ะเพราะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเซี่ยงไฮ้ดราก้อนยิ่ง เริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยๆอ่ะ นะครับ ยิ่งนานก็ยิ่งทิ้งห่างยิ่งนานก็ยิ่งไม่สูสี ก็เลย ได้แต่แบบภาวนาแล้วก็คาดหวังว่าทีมฝั่ง East อ่ะจะสามารถสู้และต่อกรกับ เซี่ยงไฮ้ดราก้อนได้มากขึ้นนะครับ
อืม โอเค มาที่วันต่อมานะครับก็คือ1สิงหาคมอันนี้วันแมตช์วันอาทิตย์เนาะ แมตช์วันอาทิตย์ก็หยิบมาอีก2คู่แล้วกันนะครับเป็นคู่แรกแอตแลนตากับ LA Gladiator <chuckles> เราจะเจอสภาพแบบ stage ที่แล้วไหมนะ <chuckles> พี่พูดคิดว่าไงแมตช์นี้
อย่างที่เพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้ว่า stage นี้คิดว่าส่วนตัวเราคิดว่า ทีมประเภท Dive จะค่อนข้างได้เปรียบ
อืม
เราเลยคิดว่า แอตแลนตาจะแพ้กาเดเตอร์ แต่ด้วยความที่คู่นี้มันเป็นคู่ไฮไลท์มันเป็นคู่ใหญ่
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่ามันจะไม่แพ้กันแบบ น่าเบื่อ
อืม
มันจะไม่ใช่รูปแบบเดิมอ่ะอย่างน้อยคิดว่าสกอร์มันน่าจะแบบ LA Gladiator ชนะ 3-2
อืม
อะไรแบบนั้นที่ผมคาดหวัง โดยที่ แอตแลนตาก็โชว์อะไรบางอย่างที่ตัวเอง ไม่ถนัดออกมาให้เราเห็นหรืออาจจะเล่น รูปแบบเดิมที่เขาเล่นไว้ใน stage ที่แล้วก็คือ เล่นโดยไม่ต้องพึ่งลูซิโอ เหมือนประมาณว่าเขาซ้อมล่วงหน้า
อืม
มาก่อนแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงไหมใน stage นี้
เออ ก็ต้องรอดูเนาะ
ใช่เพราะว่า Gladiator ยังสามารถเล่นในสิ่งที่ตัวเองถนัดได้อยู่ทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างเลยนะครับ ก็เลยคิดว่า Gladiator ไม่น่ามีปัญหาใน stage นี้ แต่เป็นแอตแลนตาต่างหากที่จะมีปัญหา
อืม
นะครับ คู่นี้ก็เลยให้ Gladiator ชนะ 3-2
ครับ โอเคมาที่ฝั่ง East กันบ้างเป็นคู่ของฟิลลี่อีกแล้วนะครับแต่คู่นี้จะเป็นเจอกับหางโจวสปาร์คแทนอันนี้พี่พุทธคิดว่ายังไง คู่นี้
โอ้ หางโจวสปาร์คเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่อีกแล้วนะ
อืม
ไม่รู้ แล้วก็มีการ bench ผู้เล่น
เป็นใคร
ที่ชื่อหลีเก๋อหรือหลีเจอร์ผมไม่รู้อ่านยังไง
อืม
น่าจะเป็น main tank มั้ง
ครับ
ที่ไม่ค่อยได้ลงเลย
อ๋อ
ผมไม่ชัวร์ว่าตำแหน่งอะไร
ปกติก็กูเฉลงตลอดเลย
ใช่มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นคนจีนที่เป็นนั่งสำรองอยู่นะครับคนนั้นก็ ถูกbench ลงไปเป็น two way ก็คือเล่น contender ด้วยแล้วก็เล่น
อ๋อ
Overwatch League ด้วยแต่คิดว่าไม่ได้ลงหรอก
อืม
นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า Philadelphia Fusion ใน stage นี้จะดิ้นรน มากกว่าปกติ
<chuckles>
เนื่องจากทีมเขาค่อนข้าง ถ้าดูจากสกอร์ ใน Leaderboard เนี่ยผมว่าทีมเขาลุ้น Play-off
อืม
มาก ผมคิดว่านักกีฬาน่าจะมี เขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจมากกว่าปกติพอสมควร ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่า coaching staff หรือทีมงานหลังบ้านเนี่ย จะหาคำตอบ ให้กับผู้เล่นเจอไหมว่าจะเล่นยังไงให้ชนะ
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วง แต่ส่วนตัวผมคิดว่า Philadelphia Fusion ดีกว่าหางโจวสปาร์คแน่นอน เพราะปัญหาของหางโจวสปาร์คเลยคือเขาเป็นทีมที่ 1มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
อืม
เพราะทีมเขาเป็นทีมผสมถูกไหมครับ
ครับ
เกาหลีครึ่งจีนครึ่ง
เที่ยงครึ่งอืม
มันทำให้การสื่อสารมันไม่สามารถ flow หรือเป็นรูปแบบ เดียวกันได้ตลอดมันจะต้องเป็นศัพท์ง่ายๆซ้ายขวาหน้าหลังตัวนั้นเจ็บตัวนี้เจ็บเดี๋ยวใช้ ulti นะโฟกัสตัวนั้นโฟกัสตัวนี้มันได้แค่นั้นนะครับ เพราะเขาไม่ได้คุยภาษาเดียวกัน
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าฟิวชั่นน่าจะทรงดีกว่า และไหนจะเป็นตัวของผู้เล่นหลักของฟิวชั่นเนี่ยกลับเข้ามาร่วมทีมเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Funny Astro ไม่ว่าจะเป็น EQO แล้วได้เวลาซ้อมค่อนข้างเยอะผมคิดว่าทีมเขาอะ กำลังเข้าที่เข้าทางละ ถ้าเทียบกับ stage ที่แล้วผมว่า stage ที่แล้วมันยังมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า Funny Astro ยังซ้อม ไม่เยอะพอ เลยทำให้ลงแข่งแล้วดูฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่าใน stage นี้ผมเชื่อมั่นว่า Philadelphia Fusion จะเป็นหนึ่งในทีมที่เข้ารอบน็อกเอาท์นะครับ
โอเค นั่นก็จบไปนะกับวันที่1สิงหานะครับ มาต่อกันวันที่2สิงหานะครับ มาคู่แรกนะครับแอตแลนตาเจอกับฮูสตัน พี่พุทธยังไงดี สองทีมนี้
ขออภัยครับ ส่วนตัวผมคิดว่าแอตแลนตาจะชนะนะ
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าพูดกันตามตรงคือพลังในการแบกของ DPS ฝั่งแอตแลนตาเนี่ย หรือรูปแบบการเล่นของแอตแลนตาเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนกว่าโฮสตัน คือโฮสตันเขาจะเป็นทีมที่แพ้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า เขาจะไปแพ้วอชิงตันไหม
อืม
เพราะว่าถ้าเขาแพ้วอชิงตันมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่เละมากสำหรับโฮสตัน เพราะโฮสตันเป็นทีมที่ ตีเขาเรียกว่าตีสถานการณ์กลับมาให้ดีเหมือนเดิมอะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับ
เหมือน
ผมก็เลยคิดว่าแอตแลนตาจะชนะ 3-2 อย่างน้อยคาดหวังว่ามันจะมีอะไรที่
อืม
เซอร์ไพรส์เราอะ
อืม
นะครับ แต่อย่างน้อยผมเชื่อว่า2ทีมนี้เป็นทีมใหญ่ เป็น2ทีมใหญ่เลยไม่อยากให้แบบว่า ดูแคลนว่าแบบ เอ้ย ฮูสตันจะแพ้ขาดอะไรเงี้ย แต่ผมก็คิดว่ามันอยู่ที่ว่าผลลัพธ์ในวันแรกของฮูสตันมันดีไหม
อืม
ถ้าผลลัพธ์ในวันแรกมันดี ฮูสตันจะออกมาดีเลยอะในวันที่เจอแอตแลนตา แต่ถ้าเกิดวันแรกไม่ดีอะ ผมก็เตรียมใจรับเลยว่าฮูสตันจะแพ้แบบ 3-0 อะไรเงี้ย
อืม
เพราะทีมเขาเก่งเรื่อง ความคิดมากอะ คิดมาก คิดเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้
ครับโอเค มาส่วนของคู่ที่2ของวันที่2สิงหานะครับ LA Gladiator กับ Washington Justice นี้พี่พุทธคิดว่ายังไงดี
เพิ่งทะเลาะกันมาเมื่อ ก่อนจบ stage ผมคิดว่า
<chuckles>
ส่วนตัวผมให้ Gladiator มากกว่า
อืม
เพราะว่า ถ้าให้พูดกันตามตรงคือ ตัวละคร หลายๆตัวที่ มี Impact สูงของวอชิงตันหายไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Echo ไม่ว่าจะเป็น Lucio
อืม
นะครับ ผมก็เลยคิดว่า Gladiator น่าจะเป็นทีมที่ดีกว่า แล้วก็เขาได้รับบทเรียนตอนที่เจอวอชิงตันแล้ว ในขณะเดียวกันวอชิงตันก็ไม่รู้ว่า Gladiator จะงัดอะไรมาสู้ แต่อย่างน้อยคู่นี้ผมคิดว่า
ครับ
3-2
อืมน่าจะตึง
ตึง
อืม
เพราะว่าเจอกันแล้ว แล้วรอบก่อนอันนี้ก็คือตึง
อืม
รอบนี้ก็น่าจะตึงพอสมควร เพียงแต่ว่าจะเป็น Gladiator ที่ ล้างแค้นได้สำเร็จ นะครับ
ครับ โอเค อันนั้นก็จบกันไปนะครับกับส่วนของ prediction match ที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้นะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับ อาจจะผิดอาจจะถูกอันนี้ก็ต้องไปลุ้นนะ ใครเป็นแฟนทีมไหนก็อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับ กลับมาแข่ง stage Countdown Cup กันแล้ว ทีนี้มาต่อในเรื่องของข่าวกันนิดนึงนะครับ ว่าตั๋วรอบ Play Off ของ Post Season คือต้องเข้าใจก่อนนะว่า stage ที่จะถึงเนี่ยมันจะเป็น Countdown Cup ยังไม่ใช่ Post Season นะครับ ตั๋วอันนี้เนี่ยที่เราพูดกันถึงเนี่ยจะเป็นของรอบ Play Off ในรอบ Post Season คือหลังจาก Countdown Cup ไปแล้ว วันที่ 16 ถึง 29 นะครับ สิงหาคม อันนี้จะเป็น Play Off แข่งที่สนามอาร์ลิงตันนะครับ ที่ดัลลัสแข่งกับฮูสตันในเท็กซัสเนาะ ส่วนวันที่ 25 อันนี้จะเป็น Grand Final นะครับ แข่งที่ Garden Center ในลอสแองเจลิสนะครับ แคลิฟอร์เนีย เริ่มขายตั๋วเดือนสิงหานะ ถ้าใครอยู่ในสหรัฐนะครับ มีโอกาสหรือว่ามีวีซ่าแล้วสามารถ fit to fly แล้วบินไปได้ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสก็ลองไปดูกันได้นะครับ น่าจะสนุกสนานบรรยากาศน่าจะคึกคักเลย เพราะว่าในอเมริกาเขาก็ฉีดวัคซีนกันค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ เนาะประมาณนี้
ผมแอบกังวลเหมือนกันนะ
ทีนี้ ว่า กังวลว่า
ว่ามันอาจจะงด เพราะว่าตอนนี้ก็
สายพันธุ์เดลต้า
ใช่กำลังลุกลามประเทศเขาเลย
กำลังมาเลย
ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับก็หวังว่ามันจะไม่มีอะไรผิดคาดนะ
ครับ
เพราะว่าผมก็อยากเห็นว่า Play Off มันจัดได้จริงๆ แต่ปัญหาก็คือนั่นแหละ
ไวรัสเนาะ
ใช่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
คาดเดาไม่ได้ คาดเดาไม่ได้จริงๆนะครับ ทีนี้ผมอยากจะชี้แจงเพิ่มนิดนึงนะครับ เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มไปในตัวด้วยแล้วกันว่า การแข่งในรอบ Play Off มันจะมีทีมเข้าแข่งขันเนี่ย 8 ทีมทั้งหมดนะครับ วิธีคัดมันจะมี 2 ส่วนเนาะ คือ 5 ทีมแรกเนี่ยเขาจะคัดมาจากคะแนนตรงๆเลยนะครับ คือ 3 ทีมบนของฝั่ง West จะได้เข้าไปเลย แล้วก็ 2 ทีมบนของฝั่ง East จะได้เข้าไปเลย มันจะเหลือสล็อตอีก 3 ทีมด้วยกันนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะมาจากการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์แบบ single elim เนาะ ทีม West เนี่ยลำดับ 4-9 ก็จะแข่งกันชิง 2 สล็อต ส่วนฝั่ง East นะครับลำดับ 3-5 จะแข่งกันชิง 1 สล็อต ทีนี้พอได้ 8 ทีมปุ๊บ มันจะเข้ามาแข่ง Play Off แบบ Double Elim ที่เราเห็นกันประจำนะครับในทุก stage แล้วก็แข่งกันไปแข่งมาเหลือ 2 ทีมใช่ไหม2 ทีมนี้ก็จะไปแข่งรอบ Grand Final ทีมแชมป์ก็จะได้เงินรางวัล อันนี้เป็นก้อนใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็น postseason แล้วจะได้เงินรางวัลเนี่ย 1.5 ล้านดอลลาร์ด้วยกัน ส่วนทีมรองแชมป์ก็จะลดลงมาเหลือ 0.7 นะครับ ประมาณก็คือ 700,000 700,000 ดอลลาร์นะครับ ลำดับอื่นๆ ก็จะลดหลั่นกันไปเนาะตามนี้เลยนะครับ ตามตารางที่ขึ้นอยู่เลย โอเค อันนั้นก็เป็นเรื่องของรายละเอียดการแข่งขันในรอบ Play-off นะครับ Post Season ทีนี้มันจะมีอีกนิดนึงก็คือเรื่องของตั๋วเข้าร่วม Watch Party NYXL นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ NYXL หรือว่าอยู่สหรัฐอยู่แล้ว อาจจะลองไปดูนะครับว่าตั๋วยังซื้อทันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ วันเสาร์ที่ 7 สิงหาในเวลาบ้านเขานะครับ ถ้าตีเป็นบ้านเราผมคิดว่าน่าจะเป็นแมตช์วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่ 6 สิงหา อันนี้ใครสนใจหรือว่าอยู่ในอเมริกาไปได้ก็ลองดูนะครับ ลองไปดูรายละเอียดได้
อันนี้ค่อนข้างแปลกนิดนึง เพราะว่าเป็น Watch Party ที่ไม่มีนักกีฬาในสนาม
อืม เออ
เพราะว่านักกีฬาของเขาอยู่ที่เกาหลี
ครับ
แต่จัด Watch Party ที่บรุกลิน
อืม บรุกลินในอเมริกาเนาะ
ใช่ครับ ก็แปลกๆนิดนึงนะ
<chuckles>
เหมือนแบบหิวเงินหรืออะไรสักอย่าง <chuckles>
เออ เสียเงินหรือเปล่าไม่รู้
เหมือนแบบว่าอยากจัดอีเวนต์ แต่มันก็ดีครับ มันจัดให้ community มารวมตัวกัน เพียงแต่ว่า
อืม
มันจะก่อยๆนิดนึงตอนที่ว่ามันเหมือนมันแค่มานั่งดูโรงหนังอะประมาณนั้นนะ
เออ ครับ ดูเสร็จก็แยกย้าย อาจจะเฮฮากันนิดหน่อย
อาจจะแบบปาร์ตี้หลัง
อืม
ก็ว่ากันไป
ครับ
อะไรอย่างงี้นะครับ
โอเค สำหรับ EP นี้ก็คงจบไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากทุกคนติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook Twitter Discord แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้นะครับ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ของเรา Overwatch Thailand ครับ